แจกสูตรขนมปังหมูหยองมายองเนส ขนมปังนุ่มๆกับหมูหยองมายองเนสแบบแน่นๆ คือเข้ากันสุดๆแต่จะเริ่มจากทำตัวขนมปังก่อนนะคะ จะผสมของแห้งเนี่ยประมาณ 1 นาที
แล้วค่อยทยอยเติมนมลงไป
พอนวดจนเริ่มเข้ากันแล้วใส่เนยแล้วนวดต่อจนขึ้นฟิล์ม พอได้ฟิล์มแบบนี้แล้วเราจะรวบแป้งแล้วพักขนมปังเพื่อให้เขาโตขึ้นเป็น 2 เท่า ชกไล่ลมแล้วแบ่งขนมปังเป็นก้อนก้อนละ 90 กรัม พักไว้ประมาณ 10-15 นาที ระหว่างรอเราก็จะมาเตรียมตัวไส้นะคะใช้เป็น
การใช้
QPFS Sweet Bakery Mayonnaise ตัวนี้รสชาติเขาจะหวานแบบละมุน เป็น Product ใหม่ที่เอาใจคนทำเบเกอรี่แต่ก็จะมาผสมกับหมูหยอง บอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับความอร่อยสำหรับมืออาชีพที่คนชอบทำขนมแบบเราเนี่ยก็ต้อง love ค่ะมายองเนสใส่ถุงบีบไว้ด้วยนะคะ
ตันจะเอา
จะได้เอามาบีบ top ด้านบนขนมปังก่อน เพราะตัวเนี้ยเขาทนความร้อนเวลาอบออกมาแล้ว เส้นเขาก็ยังคงรูปสวยทำให้ขนมของเราเนี่ยดูน่า eat ขนมปังวันนี้จะขึ้นรูปเป็นแบบกุหลาบ เริ่มจากรีด dough นะคะ ใส่หมูหยองมายองเนสที่ผสมไว้ลงไปตัดด้านข้างสี่มุม
นั้น
แล้วค่อยๆ พับเก็บเข้ามาแบบนี้ เก็บปลายให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเติมหูแล้วก็ขาของน้องพักขนมปังไว้ประมาณ 50 นาที ก่อนอบตันก็จะ
ที
top ด้วยหมูหยองแล้วก็บีบมายองเนสเข้าอบที่ไฟ
เนส
150 องศา 20 นาที เสร็จแล้วนำมาพักให้เย็นนะคะ ก่อนนำมาแต่งหน้าแบบนี้
น้องคือแบบน่ารักมาก
ใครทำขายเนี่ยสามารถใส่กล่องแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วใครที่สนใจ
ค่ะ
Sweet Mayonnaise QP มาสั่งซื้อได้ที่แอปส้มแล้วก็แอปน้ำเงินหรือ
สามารถ หรือ
022945115 ลองดูนะคะ